สวัสดีครับแม่จอยครับสวัสดีคร
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะแม่จอยสวัสดี
ับครับผม
สวัสดีจ้า
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาครับ3773ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคเนาะครับคุณแม่จอยเนาะ
สวัสดี จ้า
นี่ครับถือให้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับ
จ้าจ้า จ้า
งวดที่ผ่านมาครับ
ตัด เอา
ตัดเอาครับ
จ้า
งวดนี้หลวงปู่มาอีกที่บ่ครับ
ฝันเห็นเพิ่นอีกเพิ่นยังวนเวียนอยู่
เอ้ายังวนเวียนอยู่เนาะครับเนาะ
เออคือสิแม่นห่วงหมาเพิ่นนั่นล่ะคือ
ห่วงหมาหลวงปู่ที่มรณะไปเนาะครับเนาะ
อืม แม่น
จักมื้อล่ะครับ ประมาณอาทิตย์
บ่ทันพอเดือนดอก
ประมาณอาทิตย์เนาะครับเนาะ
แม่นประมาณ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
เออ
ที่มาตามไปฝาก FC
เออกับอันนี้ วนเวียนอยู่ห่วงหมาหมาหลาย
เพิ่นเป็นห่วงหมา
ฝัน เพิ่นก็อันนี้ตัวเก่าหั่นละ
เดี๋ยวเพิ่นมาเว้าว่าจังไดแหน่ครับคุณแม่
มา บอกว่าเบิ่งหมาให้แหน่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
โชคลาภก็ตัวเก่าหั่นน่ะตัวที่เคยบอกไว้งวดก่อนน่ะเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเว้าแนวนี้เลย
แม่น
เพิ่นเว้าออกมาเลย
แม่นก็ลองเสี่ยงเบิ่งเพิ่นว่าลอตเตอรี่หามเข้าเพิ่นว่า
ครับ อืม มันเข้าเนาะครับเนาะเอาลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ล่ะครับแม่จอย
เออ เอาไว้แล้ว61 614
จักแผ่นล่ะครับคุณแม่
สามแผ่นนั่นล่ะ
สามใบ
สามใบ
โอ้สามใบก็18ล้านแล้วครับ FC
<laughs> ไปวัด
61
614
614เนาะครับเนาะเพิ่นมาบอก
แม่นกับ93
ครับ
เรียงมากกันกับ85 95
อืม เพิ่นมาบอกนี่614แล้วก็93
อีกมาก แม่น
85กับ95นี่เลขของคุณแม่มักต่างหาก
แม่น
อืมครับผม เอาลองเบิ่งครับคุณแม่
เออ
กับแม่จอยของเฮาครับเป็นผู้ที่ฝันดีฝันแม่นอีกผู้หนึ่งครับ
เออลองเบิ่งลองเบิ่งเรายังวนเวียนอยู่ปู่เราห่วงหมาเราหลาย
ครับ อื มครับ
หมาเราหลาย
อายุ หมาเราหลายเนาะ
แม่น
เรา 60เท่าใดก่อนนะครับ
อายุ 68
68ปีอายุของหลวงปู่68ปีครับ
แม่น
ที่มรณะ
68ปี
ครับ
หรือสิออกอายุเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับเอาอายุไว้นำ FC เขียนอายุเพิ่นใน68ปี
68
ครับอายุของแม่จอยจักปีล่ะครับเพิ่นมาวนมาเวียนอยู่นำนี่ครับ
63
อายุ63ปีแม่จอยของเฮาครับ FC
เออ 63
อืม
63อายุ
ครับเดี๋ยวแอดมินกำลังจดตัวเลขครับ ฝันจังไดอีกครับบัดนี้
น่ะฝันเห็นแต่ปู่หั่นน่ะเพิ่นมาวนมาเวียนอยู่หั่นน่ะ
อืมครับ
จังว่า ลองซื้อไว้เบิ่งหาเข้า
ครับ
งวดที่แล้วก็ตัดเอามันก็เข้าอยู่
ครับ ตัดเอา37เนาะครับเนาะ
แม่น
งวดนี้ 614เลขสองตัวสามชุดนี่คุณแม่มักตัวใดครับนี่คือให้
37
FC เบิ่งหน่อยครับ
มักอัน
ระหว่าง 85 95กับ93นี่คุณแม่มักตัวใดแห้ง ครับ
95มัก95
มัก95เนาะครับ
แม่น
อืม
93นี่มันเป็นเลขอัน หลวงปู่เพิ่นบอก
โอ้93หลวงปู่เพิ่นบอกครับ
กับอัน614นี่หลวงปู่บอก
อืม 614 ครับ
แม่น
แต่
ลองเสี่ยงเบิ่งหามันเข้าเนาะ
ลองเสี่ยงเบิ่ง ครับ ลองเสี่ยงสุครับ
ตัดเอา
วันที่1ตุลาคมพศ2567นี่เนาะครับเนาะ
แม่น
คุณแม่
ลองเบิ่ง
ได้ลอตเตอรี่มาแล้ว3แผ่น
<laughs>
ค่ะ
<laughs> 18ล้านครับ ขอโทษขออภัย
ลองเบิ่งหามันเข้า
หมาเพิ่นจักโตล่ะครับแม่จ้อยครับ
มาเพิ่น40กว่าตัว หลายอยู่
40กว่าโตเพิ่นมาว่าเป็นห่วงหมาจังซี่บ่ครับ
อืม แม่นเป็นห่วงหมา
โอ้ย
อ่ะ
เบิ่งอันพระ
ก็ลองเบิ่งหามันเข้าพอได้ซื้ออาหารให้หมาแหน่เพิ่นว่า
ครับอุ้ย
ก็มีผู้อั่น
เพิ่น
เอาของเพิ่นไปเลี้ยงอยู่ ช่วยเลี้ยงอยู่
ครับ เพิ่นสิ ให้มาเป็นปริศนาก็ได้นะครับ FC หมานี่ก็สี่ขานี่เลข4มาแล้ว
<laughs>
พระนี่สิแปลเป็นเลขตัวใดครับคุณแม่พระ
เก้าบ่หรือศูนย์ค่ะ
พระนี่ส่วนมากเพิ่นก็ในคนก็เก้าเนาะคนก็เจ็ดเด้ครับ
บ่
ครับ
อืม คนก็เจ็ดเนาะ
พระเก้า
ค่ะ
พระเก้าหรือพระเจ็ด พระเจ็ด หมาสี่ขาคนตายก็0740คือบ่ครับต้องมีสามดาวครับ คันถ้าแม่นแปลไปฝาก FC เด้นี่ เนาะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs> ลองเบิ่งเนาะเนาะ
ให้ FC แปลเอานะคะเนาะ
FC แปลซอยเดี๋ยวเบาแอมเลาะทงนี่แปลให้740เลยครับครับเขียนไว้อีกนะครับ
ค่ะ
740เนาะ
ครับผมเพราะว่า เพิ่นสิมาให้เป็นปริศนาก็ได้หมาก็
แม่น
สี่ขา พระนี่ก็เจ็ดบ่เจ็ดก็เก้าแต่ส่วนมากเพิ่นเอาเป็นเจ็ดครับ
อืม
ตายก็ศูนย์มรณะครับ เป็น740เป็นเลขที่สวยงามครับ FC
แม่น740เนาะ
ครับ
ก็ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง คันถามแม่จอยแปลสิแปลตัวไหนล่ะครับคุณแม่ไปฝาก FC งวดนี้ครับ
79
79
แม่น
อืม79มาได้ไสอีกคุณแม่
จักแหล้วว่าพระเป็นเก้า
ไปเป็นเก้าก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้
เออ
ได้ใส่79เลย ครับผม
<laughs> เอาง่ายๆเนาะ
เอา เอาจดลงไปอีก79ให้คุณแม่นะครับ
79
เออเป็นเลขแม่นงามอยู่ครับ79ก็งาม
งามอยู่เด้
ค่ะ
อยากเป็นเลขหลายหางแนวก็คือว่า
เลขหลายหางแต่ว่า
แต่คือว่า
เน้นๆตัวใด เน้นหางเดียว
เน้นๆก็คือเพิ่นบอกนี่แหล้วครับ614นี่ครับ
วงกลมให้เนาะค่ะเนาะ
614 กับ93
มันจังบ่เป็นหลายหาง
614กับ 93
แม่น
ครับ
เออนั่นล่ะ
เน้นๆ 614กับ93ครับ FC
อันนี้ตีให้
แม่น
อันม้วนนี่เป็นเลขแปรเลขตีเอาครับ
ค่ะ
คันถ้า FC มักก็บ่ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับ
เออมันเป็นหลาย
คันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับคุณแม่เนาะ
ก็ลอง แม่นบ่มักก็บ่เป็นหยังมันหลายตัว
ครับผมนี่ ครับมันหลายตัวครับ
ก็เอาแต่เพิ่นบอกที่แรกหั้นล่ะ
ครับ
914กับอัน93
614ครับ
โอ้614 โอ้เดี๋ยวสิออก
แต่เลข6นี่เปลี่ยนเป็นเลขเก้าก็ได้เด้อครับอย่าลืมเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
แต่93นี่ดังซะเหลือเกินเด้อคุณแม่
นี่จ่ายครึ่งเดียว
สงสัยครับ
ก็เอา 63 63ก็
63ก็หมุนเอาเนาะครับเนาะ
แม่น63
ค่ะ
อืม
บ่ทันออกเนาะมันออก 62เนาะมื้อ
ครับผมแม่นครับ
ค่ะ
หนึ่งหั้นเนาะ ก็คืออยู่เดะ
ครับ
จักเลขมาแต่ไสก็มาตรงกันอีกเนาะ
เนาะครับ
คันมันมาจั่งซี้มันก็ได้ครึ่งเดียวนะก็ไคกว่าบ่ได้เนาะ
ครับ ครับแม่นครับใครก็บ่ได้ครับใครก็บ่ได้
ค่ะ
<laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งห่าเพิ่นให้โชคเราเนาะ
ครับลองเบิ่งกับแม่จอยของเราครับนี่
ค่ะ
เออ ลองเบิ่ง
บรรยากาศดีครับ FC บ้านแม่จอยฝนตกเนาะครับคุณแม่เนาะ
อืม โอ้ยตกคุมื้อ
ครับ
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะครับนอนฝันอยู่นี่ล่ะครับคุณแม่ จำได้บ่
268
268ครับ
หรือ
นี่ดิ
286นี่ล่ะ
268 ครับอยู่ในหันติดไว้
ค่ะ
กลับเอา26 286
ค่ะ
เอ้า
286
บ่ต้องเอาดอกเนาะครับบ้านเลขที่เนาะ
มันจะเป็นหลายหางเนาะค่ะเนาะ
มันตรงกันอยู่กับอั่นอายุของ ปู่อยู่แล้ว
68ค่ะ
68
เออ
อายุ68ปีแต่เน้นๆให้คือ 614 แล้วก็
614 กับ 93
แม่น
93ครับเอาไปเบิ่งตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะแม่จอยครับ
จ้า
ครับผมขอบคุณที่ไลค์ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะแม่จอย
จ้าจ้าจ้า
ับครับผม
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่จอยค่ะท่านผู้ชม มั่นใจนั่น61493 61493ค่ะท่านผู้ชม วงกลมให้เนาะค่ะเนาะผีพระมหามาบอก แต่เลขมากของแม่จอยนั่น85กับ95ตีตามความฝันกับ74079อายุ68ปีผาอายุ68ปี มักตัวใดกะจัดเนาะค่ะถ้าบ่มักกะผ่านค่ะท่านผู้ชม แต่เลขผีพระมาบอกกัน61493ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะแต่อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว สามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30 ล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ